ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านโนนสาทอน หมู่ห้า ตำบลบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ได้เกิดโรคอหิวาตกโรคตามหมู่บ้านต่างๆ ทำให้มีผู้คนล้มตายมากขึ้นในปีนั้น เกือบทุกวัน มีอยู่แปดครอบครัวที่อพยพมาจากบ้านหัวสระ หรือบ้านสว่างพัฒนาในปัจจุบัน และได้ไปอาศัยหลบอยู่ตามหัวไร่ปลายนาของตนเอง จากนั้นมีคนมาพักอาศัยมากขึ้น จึงทำให้ประชากรมากขึ้น จึงได้มีการจัดตั้งผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาเพื่อปกครองตามกฎหมาย ซึ่งได้คัดเลือกให้นายหล้า ผานาค เป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรก ต่อมาในสมัยนายหวด เป็นผู้ใหญ่บ้านจึงได้ออกมาจากตำบลสระพัง มาขึ้นตำบลบ้านแท่นตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน
สวัสดีครับ ผมนายกฤตเมธ ภักดิ์สวัสดิ์ อยู่ชั้นม สี่ทับหนึ่งทำงานส่งครูธนพรครับ ครับ อันนี้เรามาสัมภาษณ์คนในหมู่บ้าน ชื่อคุณย่าอะไรครับ
ชื่อแม่พรม แม่พรมนินสไลจ้ะ
ครับผม ผมครับผมอยากฟังประวัติหมู่บ้านครับ
ไปมาหมู่บ้านก็มาจากแม่มาแม่มาพามาพาพาพี่น้องมามาอยู่บ้านเฮานี่ จากแม่มามาแล้วก็มาหาอั่นพ่อใหญ่นาคพ่อใหญ่นาคมาแล้วก็มาหาพ่อใหญ่อินเฮานี่พ่อใหญ่อินแล้วก็มาหาอั่นบัดนี้ก็ออกลูกออกเต้ามาแพร่อยู่จั่งซี้วะมาเป็นหมู่บ้านได้ <coughs> ออกแม่แพร่ลูกมาเป็นหมู่บ้านได้เป็นบ้านหนึ่ง
ความหมายชื่อหมู่บ้าน
เอา
บ้านไหนก็ลูก
ชื่อ ความหมายไอ้ที่มาชื่อหมู่บ้านครับ
หมู่บ้านโนนสะท้อนติ
ครับผมมามาจากไสครับ
มาจากบ้านหัวซาจ้ะมาอยู่บ้านโนนสะท้อน หมู่ห้า ออกมาจากบ้านหัวสากมาหมู่ห้าเป็นบ้านโนนสะท้อน
อ่าสวัสดีครับ ผมนายธีรพลดาปานสิมาเว้าเรื่องประวัติบ้านโนนสาทรตั้งขึ้นมาได้จั่งใดตั้งแต่เกิดมาตั้งในหมู่บ้านก็ย้ายกันมา
เอาชื่อผู้ใหญ่บ้านบ่เนาะ
ออกจาก วัฒนาไอสว่างพัฒนา มาตั้งมาอยู่บ้านโนนสาทรเจ็ดแปดหลังคาเรือน ได้มาอยู่ ทั้งลูกทั้งหลานได้มาเป็นตั้งหมู่บ้านโนนสาทรขึ้นมา
พ่อใหญ่แพง
เออพ่อใหญ่แพงคนแรก
ก็ ก็นี่ก็อั่นพ่อ เอาซุมเรารู้จักนี่เนาะ
เออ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 เอาไปโลดให้มันแล้ว
ซุมเราบ่รู้จักพ่อเพิ่นน่ะเราบ่รู้จัก
เออเออเอาไปมันแล้วเออเอาไทเฮานี่ล่ะ
อั่นพ่อใหญ่เรียน
อืม
พ่อใหญ่เรียนแม่ใหญ่หนัก
เออ
เอาแต่ซุมนี่ล่ะ
เออเว้าไป
อั่นพ่อใหญ่เฒ่าเรานี่พ่อใหญ่อินน่ะพ่อใหญ่อินแม่ใหญ่น้อย
อืม อืม
แม่ใหญ่แดงพ่อใหญ่เบ้า
อืม
แม่ใหญ่แดงผู้สูอยู่นำซุมื้อน่ะ
ที่ย้ายอพยพมาแม่นบ่มาตั้งบ้านโนนสาทร
มิฉะนั้นตั่ว
อืมแม่ใหญ่ลีหมู่นี่แม่ใหญ่ลีพ่อ
แม่นไผอีกอะ
แม่ใหญ่ลีหมู่นี่
พ่อใหญ่อำติพ่อใหญ่อำแม่ใหญ่มา
อืม เออแม่ใหญ่ขำหมู่นั่นนี่
ผู้ใดที่เท่านั้นตั่ว
เราก็ได้ยินเลย
คันว่าแม่ใหญ่ลีเลาก็เป็นน้องพ่อใหญ่แหม
เป็นน้องก็สร้างเพิ่นอพยพมาคือกัน
เออ
อพยพ
เพิ่นก็เป็นน้องเพิ่นก็สิมานำก้นแม่นบ่
เอามาแต่ไสก่อน มาใหม่
หน่อไม้อะเอามากับภู
ได้ได้ครับ
ฉะนั้นบ่ล่ะ
ครับผม